สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลงสูตร เป่าจินจงให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวต้องสูตรเป่าจินจงอะดูง่ายๆค่ะ ดูหน้าไพ่ว่ามันออกอะไรแล้วเราก็เล่นตาม มีการเล่นแบบ2สเต็ปคือการตามและก็ตามสวนนะคะ อันนี้ปุ้ยลองลงไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้ดูหน้าไพ่นะ เพราะว่าเป็นรอบแรกนะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าฝั่งชนะคือฝั่ง player นะคะ มันมีไพ่ออกมา2ใบ ดังนั้นเนี่ยรอบต่อไปให้เราเล่น player เลยค่ะ ถ้าออกมา2ใบให้เราตามฝั่ง player นะคะ ถ้าฝั่งชนะเป็น2ใบ ให้ตามฝั่ง player สูตรเป่าจินจงตัวนี้อย่างที่เคยบอกก็คือมีมานานแล้วนะคะมีมานานแล้วแหละ แล้วก็เจ้าของสูตร เจ้าของเทคนิคเนี่ยเขาก็ได้เอามาเผยแพร่ให้เรานะคะ บางคนก็ยังใช้อยู่นะ แต่ว่าเราลองเอามาใช้เล่นของปอยเปตอ่ะ มันก็โอเคนะคะ มันยังใช้ได้ผลดีอยู่นะคะ ยังมีกำไรอยู่ แต่วิธีการเล่นเราก็คือวิธี1ก็คือการตามสูตร 2 วิธีการสวนสูตรนะ อันนี้ปุ้ยตามสูตรอยู่นะคะ เมื่อสักครู่เนี้ยชนะที่ฝั่ง player 2ใบเราก็ตามฝั่ง player ต่อ อันนี้ชนะฝั่ง banker นะคะ ฝั่งชนะออกมา3ใบนะ 3ใบให้เรามาตามที่ ฝั่ง banker นะคะ สูตรมันมีแค่ ถ้าชนะฝั่งชนะ มีไพ่2ใบให้ตาม player ฝั่งชนะมีไพ่3ใบให้ตาม banker อันนี้สูตรมันมีแค่นี้ค่ะ ถ้าเราเล่นตามสูตรก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เข้านะ ลักษณะไพ่มันเป็นปิงปองนะ แต่เราเล่นสวนทางปิงปองนะ ตามทบนะคะ ชิปหมด มาลุ้นกันค่ะ นะคะได้ ฝั่งชนะเป็น2ใบนะคะ ฝั่งชนะ2ใบ ต่อไปเราตามสูตรเราจะเล่น Player ค่ะ มาลุ้นกันค่ะ ชนะ2ใบนะคะ 2ใบเราก็ยังเล่นที่ Player เหมือนเดิมค่ะ ทบเงินไปนะคะ อันนี้จะเล่นแบบง่ายๆเลยนะคะ ลุ้นรอบนี้ค่ะ คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าจะอัดได้ไม่เกิน5นาทีนะคะ มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะทบไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเป็นสูตรเป่าจินจงนะ มันจะทบไม่เกิน3ครั้งก็ถือว่ามีกำไรนะคะ ถ้าใครอยากลองใช้สูตรนี้ก็ลองดูนะคะ ก็แนะนำให้ประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ